ทำไมอาวุธที่ทหารบกไทยใช้ถึงมีมาตรฐานและคุณภาพสูงเทียบเท่าสหรัฐอเมริกา อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าใครสังเกตเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ารูปแบบนะครับอาวุธทางทหารที่เราใช้ในการจัดหน่วยเนี่ยนะครับมีความเหมือนกับของอเมริกามาก เรียกได้ว่าอเมริกาใช้แบบไหน ทหารบกไทยใช้แบบนั้นนะครับ อย่างในส่วนของปืนกลอเนกประสงค์เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าทางกองทัพบกไทยมีการใช้รุ่นเดียวกับที่หน่วยทหารราบอเมริกาใช้นะครับ รวมไปถึงอาวุธในการต่อสู้รถถังเนี่ยก็ใช้รุ่นเดียวกันนะครับหรือรุ่นที่คล้ายกันนั่นเอง ในส่วนของอาวุธประจำกายเนี่ยก็มีการใช้แบบเดียวกันกับของอเมริกานะครับ อย่างแรกเลยนะครับ อาวุธหลักที่อเมริกายังมีการใช้งานอยู่เนี่ยก็คือ M16 และ M4 นั่นเองนะครับ และจะเห็นได้เลยนะครับว่าทหารอเมริกาเองก็ยังคงมีการใช้งาน M16 นะครับ เพราะ M16 เนี่ยใช้งานมาตั้งแต่ในยุคสงครามเวียดนาม ไปจนถึงยุคปัจจุบันนะครับ มีการปรับปรุงหลายเวอร์ชันเช่น M16A2 M16A4 และเรียกได้ว่า M16 เนี่ยเป็นอีกปืนอีกรุ่นนะครับที่กองทัพอเมริกายังคงมีการใช้งานนะครับ กองทัพอเมริกาซึ่งเป็นกองทัพอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยยังคงใช้ M16 อยู่ ซึ่งทหารบกไทยเองก็มีการใช้ M16 เหมือนกันนะครับ และ M4A1 ก็ยังคงเป็นปืนที่มีการใช้งานในกองทัพอเมริกาอยู่นั่นเองนะครับ ในส่วนของปืนกลที่เอาไว้สนับสนุนทหารราบเนี่ยนะครับ กองทัพบกไทยใช้ M249 นะครับ และ M2 Browning Machine Gun เป็นปืนรุ่นเดียวกับที่อเมริกายังใช้อยู่นั่นเอง และเราจะเห็นได้เลยว่าอเมริกาเองก็ยังมีการใช้งานปืนกลรุ่นนี้อยู่นั่นเองนะครับ รวมไปถึงปืนกลหนักแบบ.50 เนี่ยจะเห็นได้เลยว่ากองทัพอเมริกาเนี่ยยังคงมีการใช้งานอาวุธรุ่นนี้นะครับ และกองทัพบกไทยก็มีการใช้งาน เรียกได้ว่ากองทัพบกไทยเราใช้อาวุธแบบเดียวกับที่ทหารอเมริกาใช้นะครับ เป็น American Standard และเรายังใช้ระบบจรวดนะครับ ปืนไร้แรงสะท้อนแบบคาร์ลกุสตาฟจากสวีเดน และเรายังผลิต M121A3 Commando Mortar ได้เองอีกด้วยนะครับ และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมอาวุธของทหารบกไทยนั้นถึงมีมาตรฐานสูง เรียกได้ว่าตามอเมริกาเลยนะครับ American Standard อย่างแท้จริง